ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือพี่แดน เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้ ที่ผมจะพาออกไป ให้ พี่พี่ผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์นะครับวันนี้เขาตะลุยขึ้นไปแบบนี้นะครับก็เกรงใจ นะครับไม่รู้เดี๋ยวรอให้แกว่างกว่านี้หน่อยนะครับ จะเห็นได้ว่าคันแรกเลยที่ตะลุยขึ้นไปด้านบนตั้งแต่ ตอนแรกที่โซน A นะครับตอนนี้ มาวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมาปฏิบัติการอยู่บริเวณด้านฝั่งทิศตะวันออกคือโซน C นะครับแล้วก็จะเห็นว่าวันนี้คือ พี่แดนเนี่ยบุกขึ้นไปถึงด้านบนคือบนบนยอดของ บนยอดของ จุดเกิดเหตุแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยครับตอนนี้กำลังตะกุย ยืนส่องกล้องด้านบนนะครับก็มีทุกชั้นเลยนะครับ จะเห็นว่าเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ขึ้นไปถึงยอด ก็ตะกุยนะครับลงมาให้กับ คันที่อยู่ข้างล่างนะทยอยเอา สิ่ง ที่เจาะได้นะครับทั้งเหล็กทั้งปูน นะเบอร์สิบเจ็ดก็รับช่วง เบอร์สิบเจ็ดรับช่วงโกยต่อนะครับโกยลงมาต่อ สวัสดีครับดูเบอร์ยี่สิบเอ็ด โอ้โหนะครับจากเดิมที่แค่ จากเดิมที่แค่ไต่ตะแคงอยู่ด้านข้างนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่านี่ขึ้นไปนี่เลย ขึ้นไปข้างบนเลยส่วน ส่วน นี่ พี่วันพี่วันชาวกัมพูชาวันนี้เมื่อช่วงค่ำตอนฝนตกนะครับ พี่วันผมเห็นขับมอเตอร์ไซค์ออกไปน่าจะกลับบ้านนะไปพักนะ พี่วัน แล้วก็วันนี้ก็ต้องบอกว่าทาง ทีม เครื่องมือหนักเนี่ยจะจะลุยต่อเนื่องนะครับจะลุยกันต่อเนื่องไปจนถึงสามนาฬิกาเลย นะครับตอนนี้ ตอนนี้ ห้าทุ่มนะ ยี่สิบสามนาฬิกา ห้าทุ่มพอดีเลยนะครับ ที่โซนผมขยับมาที่โซน สี่ชาลีนะครับที่โซนสี่ชาลีก็จะเห็นภาพชัดนะครับว่าเบอร์ยี่สิบเอ็ด พี่แดนเนี่ยขึ้นไปตะลุยถึงข้างบนแล้ว พี่แดนขึ้นตะลุยไปถึง บนยอดนะครับ แล้วก็ตอนแรกๆก็ เหมือนแค่ ตะแคงนะครับตอนนี้ ยืนยันว่านี่ขึ้นไปตะลุยจากข้างบนแล้ว ทีนี้ความสูงก็จะค่อยๆ ถูกลดระดับลงนะครับแล้วก็เป็นการเปิดพื้นที่จากด้านบน อ่าเปิดพื้นที่จากด้านบนลงมาให้ คันล่างๆรับช่วงส่ง ตักสิ่งของออกไปนะครับ สามนาฬิกานะครับของวันที่ สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็เข้าสู่วันพุธ ที่สิบหกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ตีสามนะครับทีม ปฏิบัติการตอนนี้ก็กำลังจะส่งนะครับนัก กู้ภัยที่ ตัด แก๊สได้นะครับขึ้นไปทำการตัด สลิงนะครับเพราะว่าอุปสรรคก็คือรถใหญ่เนี่ยที่ไม่สามารถตัด พวก สลิงได้นะครับก็จะใช้เนี่ยครับ ทีมปฏิบัติการจะระดม นักกู้ภัยที่สามารถตัดแก๊สได้ขึ้นไปทำการ ตัดสลิง เพื่อจะ อำนวยความสะดวกให้กับรถใหญ่นะครับที่ รถ จุรถเจาะนะรถเจาะรถ รถเจาะรถ ตัดนะครับเพราะว่าเขาทีมเขาใหญ่เขาไม่สามารถตัดเขาตัดเหล็กได้แต่ตัดสลิงไม่ได้นะครับก็ อ่ะเดี๋ยวเราทีมปฏิบัติการก็จะอำนวยความสะดวกในการขึ้นไป ทำการ ตัดแก๊สเอ่อตัดสลิงนะครับใช้แก๊สตัดสลิงครับ นักกู้ภัยก็ขึ้น
ยืนยัน เอ บี ไม่มีพื้นที่ครับเพราะปิดพื้นที่
ตอนนี้ขึ้นไปดำเนินการนะครับ
ไปสำรองฝั่งนู้นใครไม่ไหวให้เปลี่ยนตัวนะขอให้สามสาม รับทราบครับ
ทำการเนี่ยตัด
จัดจัดไปกินก็ได้มีหัวหนึ่งฝั่งโน้นนะครับ เข้าโซนซีครับ
โซน ซี มีอีกหนึ่งหัวได้นะครับตรงนี้โซน ดี นะครับก็กองเหล็กที่เห็นอยู่ นะครับสลิงเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ แก๊สเป่าให้ขาดเอาไว้นะครับเพราะว่า อุปสรรคที่เกิดขึ้นที่เราเห็นก็คือ รถใหญ่เนี่ยไม่สามารถตัดสลิงได้นะครับ ของเครื่องมือหนักนะครับบริเวณที่ โซน A บนนะ คือโซนโซนบนเนี่ยตอนนี้น่าจะเป็น E นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็คือจุดที่อยู่ฝั่งทิศ ตะวันออกเฉียงใต้นะก็เป็นด้านบนตอนนี้ก็ รถขุดเจาะรถตักนะก็เข้าไปทำการทยอย นะครับเนี่ยเจาะ แล้วก็ทยอยเอาปูน เอาเหล็กเอาปูนลงมาส่งให้ด้านล่างนะครับเครื่องมือหนักยัง ปฏิบัติงานอยู่อีกโซนสองโซนด้านหลังนะครับ สามนาฬิกาตีสาม ของวันที่สิบหกแล้วนะครับตีสาม สามนาฬิกาของวันที่สิบหกเมษายน สลิงที่เห็นนะเนี่ยถูกตัดนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ ใช้ทั้งแก๊สใช้ทั้งตัวตัดนะครับทำการตัดสลิงให้ จะเห็นว่าตอนนี้นะ อาสาได้ขึ้นไประดมกัน ใช้แก๊สเป่าด้วยนะครับนี่ใช้แก๊สเป่าด้วย ใช้ตัวตัดด้วยตัวตัดลวดตัดสลิงนะครับ ด้านบนนะ โซนที่ด้านบนนะตอนนี้ทั้งฝั่งเขาเรียกฝั่งทิศ ทิศใต้นะก็เจ้าหน้าที่ก็ระดม เครื่องจักร ยังใช้อยู่สี่คันนะครับตรงจุดนี้ ยังนะครับยังตัก โกยนะโกยปูน โกย เศษซากนะครับลงมาเพื่อจะตักใส่รถบรรทุกอีกทอดหนึ่งนะครับ
เอ่อสมอเตอร์มีคนเสียนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ คู่สายดาราเจ็ดสามครับ
เป่าแก๊สไปเพิ่มนะครับ สามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ วันพุธที่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพุธนะวันพุธที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนครับเป็นวันที่สิบเก้าของเหตุการณ์แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดทุกคนดูนะครับที่ บริเวณทิศ ต้องบอกว่า เป็นทิศตะวัน ออกเฉียงใต้นะตะวันออกเฉียงใต้ตรงจุดนี้ ความคืบหน้าล่าสุดครับ ตรงโซนดีนะครับทุกคน ตรงโซนดีเจ้าหน้าที่ก็ต่อสายแก๊สนะครับ เอาเจ้าหน้าที่ขึ้นไปนะครับ ปีนขึ้นไป ใช้แก๊สนะตัดสลิง ใช้แก๊สตัดสลิงด้านบนนะครับ เป็นการปฏิบัติงานอำนวยความสะดวกให้รถบรรทุกนะครับ หรือรถ เครื่องจักรหนักนะครับเพราะว่าสลิงเนี่ย สลิงเขาไม่สามารถตัดได้นะ
ไม่ตื่นไหม เออผมบอกว่าให้ standby ไว้หน่อย เครื่องจักรทำงานแล้วตอนนี้เป็นทีมกู้ภัยเดินทำงานในพื้นที่ มามา standby ที่เดลต้าเลยมา standby ที่เดลต้าเลย เหงาเหงา ดาร์ตบางดาร์ตตื่นแล้วพาทีม มา standby โซนดีนะโซนดี มาอยู่เดลต้าเนี่ย
ต้อมนะครับพระอาจารย์ต้อมก็มาที่ ที่ฐานของโรคกตัญญูนะครับ หรือนำที่นอนนะครับท่านนำที่นอนมามอบให้ทีมกู้ภัย ครับวันนี้นะครับพระอาจารย์พระอาจารย์นำ
เจ้าหน้าที่จะได้พัก ดีไหม
เตียงนะครับเตรียมทับมาให้ ทีมของสำนักและก็ทีมของร่วมกตัญญูนะครับ อนุโมทนาด้วยนะครับทุกคน อันนี้พระอาจารย์ต้อมเอา
ดูตัวอย่างตัวอย่างอยู่ในเมื่อกี้นี่
นะครับเป็นเตียงแบบ เตรียมพับแบบได้นอนพักนะครับ เวลาที่
โซนเอห้าตัว
ทุก เวลาทีมที่ทีมที่ได้พักมานะครับ
โอพีห้าตัว
อาจารย์ห่วงใยนะ ครับ
B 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 I C T สิบตัว
พระอาจารย์
เอา B มาก่อนห้าตัว
พระอาจารย์ห่วงใยก็เลยนะครับเนี่ยอยากนำมาให้เจ้าหน้าที่
หลวงพ่อสมเด็จวัดพระเชตุพน
ช่วงที่พักนะครับ หลวงของหลวงพ่อนะครับ
หลวงพ่อสมเด็จ วัดพระเชตุพน
ครับ
หลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
อ๋อวัดวัดโพนะครับนะเจ้าวาดวัดโพหรือ
ใช่วัดโพ
เนี่ยครับห่วงใยทีมกู้ภัยที่ปฏิบัติงานอยู่ที่ที่หน้างานนะครับ นี่ครับพระอาจารย์เป็นตัวแทนของ หลวงพ่อนะครับนำนี่ครับที่นอนมา
บีใช่ไหมครับ
มอบให้กับทีมขอบพระคุณนะครับขออนุโมทนานะครับ
B ห้าตัว
กราบนมัสการ
I C T สิบตัว
ครับ
S O P ห้าตัว
เจ้าวาด
รวมเป็นสามสิบ
หลวงพ่อสมเด็จนะครับวัดวัด เชตุพน ราชมังคลา วัดโพนะครับเรียกง่ายๆคือวัดโพเนี่ยแหละครับ
ยังระยองเพราะว่า ไอไอซี มีแล้วนะ บีแล้วอะไร I I C T สิบตัวแล้วก็ S O P ห้าตัว S O P ห้าตัว เอาพี่เอาเอา S O P ห้าตัว โซนดีมีคนพักไหมโซนดี โซน
วันนี้ฝนตกด้วยดูนะครับ ทีมที่ออกมาพักก็เหมือน ต้องหดขานะเพราะว่า น้ำน้ำเข้ามาท่วมในนี้ด้วยเลยวันเย็นวันนี้ฝนตกหนัก พระอาจารย์
เปิดในรถขนลงมาเลยแล้วก็
มียามาให้ด้วยนะครับ มียาหม่องมียานวดคลายกล้ามเนื้อนะครับ
ไปเปิดในรถได้เปิดในรถนะครับเอามาเพิ่มเติมเพิ่มเติม
ขอบพระคุณนะครับนมัสการ คุณเจ้านะครับของวัดโพนะครับนี่
สเปรย์น้ำ body lotion เย็น
พระอาจารย์เอาเอามามอบให้กับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติม
มามอบให้ นี่ก็ยาหม่อง
นอกจากที่นอนนะครับ
ดมดูหอมไหม ไปได้นะของวัดโพนะ อันนี้มอบให้เจ้าหน้าที่วันก่อนนี่ยาหม่อง อันนี้ก็ชนิดสูตรเย็นของวัดโพ
อาจารย์นำ
อันนี้ ไปฉันเพลมาโยมเห็นว่ามาเยี่ยมเจ้าที่กู้ภัย มอบขนม ขนมอะไรเขาเรียก
กะหรี่ปั๊บ
อ่า
นี่ครับ
มา
สาธุนะครับ
ใช่
พระอาจารย์เลยมอบมามอบต่อให้นะครับ ให้กับเจ้าหน้าที่
โยมถวายมาโดยตรงเลยระบุโดยตรงมาช่วยกัน มอบให้ดื่มให้ทานกัน
สาธุนะครับอนุโมทนากันนะครับทุกคนพระอาจารย์พระอาจารย์มาทุกวัน
พี่ใหญ่ลงมาหรือยัง
เขาทำ
อ่า
เขาบอกหนักได้ร้อยห้าสิบโลอ่ะ
โอ้โหนี่ครับ
โยมจะทำก็คือ
ร้อยสิบ
นักกล้วยลองนอนลองเป็นตัวอย่างนอนให้ดูเลยนะครับนี่
ได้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 
นะครับเอ
ห้าส่วนเลยยังไม่ส่วนยังไม่ตาย ลองให้พี่เขาพลิกตัวอ่ะพี่ลองพลิกข้าง
อ่า อ่านี่เนี่ย
ลองลองที่ข้าง
อ่าอ่าได้อ่า
นี่อ้าวพลิกได้ด้วยนะ
อ่า
เออพลิกได้ถือว่าโอเค
อ่ะพลิกอีกทีพี่อ่ะพลิกพี่อ่า
เออนี่ขนาดนักกล้วยตัวใหญ่ๆนะ
ได้ไม่ล้มเลยนะได้ครับพี่
ได้
โอ้โอเค
อืมโอเค
ได้
เอา
เอาไปเลยโยมเอาไปใช้เลย
ครับ ได้นะพี่นะ
นักกล้วยเอาอะไรของเนี้ยกล้วยเลยหนึ่งอันอันนี้
ครับ
ของนักกล้วยเอาไว้เลยหนึ่งอัน เนี่ย
เปิดได้เลยครับไม่ล็อกอยู่อยู่ประตูหน้าครับ
นี่
ดึงเสื้อขึ้นดิดึงเสื้อขึ้น อ่า กันยุง
นี่ ปวดปวดเมื่อย วันนี้มีสเปรย์นะครับ
เพราะว่าสเปรย์สเปรย์สเปรย์นวด
มีสเปรย์ฉีด
สเปรย์วัดโพครับ
สเปรย์ วัดโพนะพระอาจารย์
ให้ไว้สองอัน
นี่ให้สองอันพระอาจารย์ให้ส่วนตัวเลยสองอัน
พี่บอยด้วยพี่บอย
แล้วบอยก็ปวดใช่ไหม
ปวดปวด
แล้วบอยก็ปวดอ๋อตึงคอ
เขาทำมาสอง
นอนทั้งวันเนี่ย
นี่นอน <laughs> เอาแล้วบอยนอนนอนจนคอตึงใช่ไหม
ปวดไหม มันเย็นนะเป็นสูตรเย็น
นี่พระอาจารย์
ถ้าดีบอกต่อนะเดี๋ยวให้โยม
อาจารย์ฉีดให้เองเลยนะสเปรย์สเปรย์กล้ามเนื้อคลายปวดเมื่อยกล้ามเนื้อที่วัดโพ
เป็นไงกินดีไหม เย็นไหม นั่นเห็นไหมล่ะ
ร้อนไหมอะพี่เวลาใส่ที
เออ
ดูอะ
นี่ถ้าดีบอกเลย
เหมือนกับตู้ซาวน่าเคลื่อนที่เลย
เออ คล้าย เย็นไหมเอาไหม นี่ด้วย จะนวดวัดปูไงให้โยมใหญ่ได้ดูแลน้องๆไงเวลาเขาปวดเขาอะไรมาใช่ไหม อ่า
พระอาจารย์เอาสเปรย์สเปรย์แก้ปวดเมื่อยของวัดโพนวดใส่ให้พี่ใหญ่เลย
อันนี้กัน
นี่แล้ว
กันติดเชื้อ
แล้วก็
เสลดพังพร
นำมามอบไว้ให้ด้วยนะครับ
สูตรเด็ด พี่ใหญ่เจอน้องๆคนไหนที่เขาปวดเขาเมื่อยเนี่ยมอบให้เลยนะ
เออ
อันนี้ยกให้ทั้งหมดเลย
ครับผม
แต่ว่าเบื้องต้นให้โยมโยมใหญ่ก่อนสองขวด
ครับ
นี่ยากันยุงตกลงจะเอามุ้งไหมไม่เอา
โอ้มุ้งไม่เอาดีกว่าครับครับ
รอแอร์ใช่ไหม ต้องการเต็นท์เพิ่มไหม
เต็นท์ไม่ต้องครับ
เต็นท์ไม่ต้องแอร์เอาไหมแอร์
ก็ แอร์แอร์เนี่ยรอรอกันจอมพลังมามาใส่ให้เนาะ รอรออยู่ครับ
ถ้าขาดเหลืออะไรเพิ่มบอกนะนี่ยานวดวัดโตเอามอบมอบให้เลยนะยกให้เลยทั้งหมด ยานวดแจกกันหมดหรือยัง